ภายในงานผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่พระอาจารย์จะได้แสดงธรรมในหัวข้อจริงใจสบายจริง จากนั้นเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรประภาสีจักสาร และกัลยาณมิตรเอมอัญญาเทียนสุชา เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันประกอบพิธีถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตรและปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะประกอบพิธีอุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรวาสินีอายุสุข และกัลยาณมิตรยุพินธรรมปรีชา พร้อมกันนี้คณะท่านประธานและสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล ในโอกาสนี้พระครูภาวนาสุธรรมวิเทศได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนาในหัวข้อเรื่องการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศครับ